ความร้อนขึ้น หม้อน้ำเดือด ฝาสูบโก่ง ปัญหาที่เกิดจากระบบหล่อเย็นที่คนใช้รถต้องระวัง อาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ครับสำหรับหน้าที่ของระบบหล่อเย็นนะครับมันมีหน้าที่เพื่อระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ในระบบหล่อเย็นที่พาความร้อนจากเครื่องยนต์ออกก็จะมีปั๊มน้ำวาล์วน้ำแล้วก็ชุดหม้อน้ำพัดลมไฟฟ้า หลังจากที่น้ำยาผ่านระบบมาแล้วครับก็จะผ่านมาที่หม้อน้ำโดยมีพัดลมเป็นตัวพาความร้อนจากน้ำยาหล่อเย็นเราเนี่ยออกกับแรงปะทะลมจากหน้ารถ2ตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนของน้ำยา เมื่อน้ำยาเย็นแล้วครับวาล์วน้ำตัวนี้ชุดวาล์วน้ำก็จะเปิดทำให้น้ำที่มีอุณหภูมิลดลงแล้ววิ่งเข้าสู่เครื่องยนต์เพื่อไประบายความร้อนของเครื่องยนต์ต่อ จะทำอย่างนี้เป็นระบบไปเรื่อยๆครับเราก็จะมาดูชิ้นส่วนระบบต่างๆในระบบน้ำยาหล่อเย็นในรถเรานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวแรกแล้วกันนะครับนี่คือปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็จะมีหน้าที่หมุนวนน้ำยาหล่อเย็นให้วิ่งวนทั้งระบบนะครับส่วนตัวนี้วาล์วน้ำตัวนี้เป็นตัวควบคุมอุณหภูมิน้ำนะครับถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นวาล์วน้ำก็จะเปิดน้ำที่เย็นก็จะวิ่งเข้ามาที่เครื่องส่วนน้ำที่ร้อนก็จะวิ่งกลับมาที่หม้อน้ำตัวหม้อน้ำก็จะมีหน้าที่ระบายความร้อนของน้ำยาหล่อเย็นโดยมีพัดลมเป็นตัวช่วยพาความร้อนออกจากหม้อน้ำนะครับระบบนี้ก็จะวิ่งวนเป็นลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับส่วนปัญหาที่เราจะเจอกันในระบบหล่อเย็นก็คือนะครับความร้อนสูงเนี่ยจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกพัดลมไฟฟ้าอาจจะไม่ทำงานทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างจะทำให้เกิดความร้อนสูงสะสมที่เครื่องยนต์ไปเรื่อยๆครับถ้าความร้อนมันสูงไปเรื่อยๆเรายังใช้ต่อนะครับอาจจะเกิดแรงดันในระบบคือน้ำเดือดนั่นแหละน้ำมันเดือดออกมาผ่านฝาหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำก็จะยกตัวน้ำจะถูกดันมาที่ถังพักถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันยังเดือดต่อไปเรื่อยๆน้ำก็จะล้นออกไปนี่แหละครับจังหวะที่ทำให้เกิดน้ำหายในถังพักอาจจะมีชิ้นส่วนสึกหรอในระบบได้ครับสำหรับความสำคัญของระบบหล่อเย็นนะครับถ้าเราไม่ดูแล จนถึงกระทั่งมันระบบหล่อเย็นเราสูญเสียน้ำไปจนหมดแล้วเนี่ยจะส่งผลกับเครื่องยนต์โดยตรงเลยครับเพราะเครื่องยนต์จะเกิดความร้อนสูงจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยฮีทฝาโก่งอาจจะเกิดการชำรุดได้หลายอย่างถ้าถึงขั้นเครื่องพังนะครับ ความสูญเสียของเครื่องการซ่อมเครื่องเนี่ยแพงกว่าค่าน้ำยาหลายเท่ามากนะครับเพราะฉะนั้นดูระบบน้ำยาดูระบบน้ำ ให้อยู่ในระดับที่พร้อมใช้งานจะดีกว่าครับ
เห็นไหมล่ะคะว่าระบบหล่อเย็นสำคัญแค่ไหน ทางที่ดีเราควรหมั่นตรวจเช็คระดับน้ำในหม้อพักน้ำและชิ้นส่วนต่างๆอยู่เสมอ เพราะถ้าหนักถึงขั้นหม้อน้ำพังค่าซ่อมไม่ใช่ถูกๆเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดสาระความรู้เรื่องรถแบบนี้ค่ะ